เดี๋ยวนั่งดูด้วยกัน แต่ว่าขอซาวเสียงแฟนคลับก่อนอิงฟ้า เอ้าฝั่งซ้ายพร้อมไหมครับ คนดูทางบ้านพร้อมไหมครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วคอมเมนต์มาได้เลยและถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว เรามารับชมกันเลยครับกับ teaser แค่อยากบอกรัก Show Me Love
ก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ จริงๆ มีนาเป็นคนที่ ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกตัวเองจริงๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีนาอยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีนาเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ มีนาอยากจะ